ทำอะไรคะ
รัดคิวครับรัดคิวครับงานนี้ งานด่วนครับ มางานใหม่ครับวันนี้ ตอนแรกว่าจะทำประตูรั้วประตู
มดมด
ประตูครับ พอดีมัน ไฟดับครับ ก็เลยเป็นงานใหม่ครับงานคิว
มดเต็มเลยอะ
รัดคิวครับโอ้ย
นี่นะคะช่วยกันค่ะ เราจะออกมาเป็นรูปแบบไหนคอยดูนะคะ เราจะใช้สังกะสีที่เรามีอยู่นี่ค่ะใช้เป็นหลังคา คุณตา ลูกสาวทำอะไรคะ ย่าจ๋าไปดูพ่อไปดูพ่อทำงานไป ไป ดูพ่อทำงานนะคะ หืม ดูพ่อทำงานไหม แก้วดำก็มา ไปคุยกันกับแก้วเร็วเร็ว เร็วเนี่ย ใครครับ อันนี้ลูกชายแก้วนะคะ อืม ผักสดๆจากสวนของเรา กินกินกับน้ำยาขนมจีนนะคะ ทำแกงฟักทอง ก็ราดขนมจีนได้ด้วย <laughs> จานผักนะคะ โอ้โห กินสดๆไร้สารพิษ ผักชี อันนี้ผัก สะเดาญี่ปุ่น เดี๋ยวล้างมาอีกค่ะ ไฟดับนะคะไฟดับ ไลฟ์อยู่ อยู่ดีๆก็ไฟดับ แกก็เลยงดงานตัวนั้นมาช่วยพ่อก่อนค่ะ แบ่งสลัด <coughs> แบ่งผักคะน้าไปลวกดีกว่าค่ะ กินได้หมดดีอันนี้เรากินแบบสดๆเอา ต้มน้ำแล้ว นี่ แกงฟักทอง อ่าราดน้ำยาขนมจีนนะคะ
เอาลองออกแบบ
ได้เรื่องเลย เคลียร์ต้นกล้วยออกนะคะ
งานรัดคิวครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บ
งาน ส่วนมาก
สัมภาระ
บอก
ปุ๋ย
ส่วนมากงานที่กล่าวไว้ไม่ค่อยได้ทำครับ
<laughs>
จะได้ทำงานรัดคิว ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเก็บใบไม้นะคะ จะไปทำปุ๋ย
ใส่หาบ่
เห็นป่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาน้ำพริก ขนมจีน แต่เรา แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ อยากกินน้ำพริกเดี๋ยวก็เสิร์ฟน้ำพริกอีกค่ะ นี่กินด้วยกันนะคะ ขนมจีน ต้นกล้วยตรงนี้ก็หายไปแล้วจ้า
ตาพิบตา
นั่นได้ก็
ถ้าต้นนี้เบ้าออกนี่ป้า ป้าขุดหลุมนี่เลยนี่ ป้าเอาแค่นี้พอ ป้า ถ้าถ้าป้าบอถ้าป้าเอาลงไปหน่อยนะขุดหลุมแค่นี้พอ เอาแค่ห้องแค่นี้พอตรงนี้ปล่อยมัน ตรงนี้ปล่อยมันทำไปอีนั่งเด่นทางมันตรงนี้บ่ต้องมาถึงเอาแค่ตรงนี้มาถึงตรงนี้พอ
ไอ้เสานี่ก็ได้ไอ้จ้า
บอเสือเสือเสือมันยืนได้อยู่ตรงนั้นแหละป้าเนี่ย แม่น
ตัวนี้ก็ให้มัน
อันนี้ก็คุดคุดเสาต่างหาก
ก็ให้มันอยู่ขึ้นนี่
เออ โอเค ได้เลยแบบนั้นสวยจ้า
ตามแผนตามแผน เดี๋ยว
ไปทิศทางเดียวกันจะงามจ้า
มีคนไปเอาสังกะสีเลย
ทำอะไรคะ พักเหรอคะ
เจ้าครับมือ
อันนี้นี่นี่นอด
เจ้าครับเจ้าครับมาได้กินข้าวด้วยกันเด้อ
<laughs>
อันนี้น้ำยาฟักทอง
ยาขนมจีนกะทิฟักทองค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ไข่ต้ม ว้าวสัน
เนี่ย
<laughs> มาตามมา บวช บวชเออะไรนะ กล้วย
กล้วยบวช
โอ้ผัก โอ้โหผักกินลงไปนะคะ
กล้วยบวชพระ
เยอะแยะ
กล้วยบวชพระ
เอาตานั่งนั่ง กินข้าวกันค่ะ นี่ลูกสาวลูกชาย
วันนี้มีงานรัดคิวครับงานรัดคิว ตอนแรกว่าจะทำประตูให้ป๋า ป๋าบอกเอานี่ก่อนว่ะ
โอ้
ก่อนให้เจ้าฟ้าฝนมันมา
ลาดลาบ ลาบลาด โอ้โห
โอ้ยนี่แหละ
สูตรใหม่นะคะ
วัด พระวัดป่านะครับนี่ ไปอยู่ด้วยกันได้นะครับนี่
<laughs>
คักเป็นยังล่ะ
สินมีบ่
โอ้ เส้นข้าวปุ้นเส้นเอามาจากบ้านอาพ่อ
มาเด้อ อืม
ผักก็ใส่ลงไปคุยลงไปผัก บียาดไปลูกไป
อ่ะ
เอา มันมีดมา
หืม
มีดมา
สิไดีใส่มีด
เนี่ย
เพราะว่า
แต่มันจะเป็นเก้าแปดสี่หรือเก้าสี่แปดเท่าไหร่
นี่ละ
แต่สี่แปดแปดสี่นี่เห็นอยู่แท้ หาซื้อตัวเดียวเนาะ
จะว่าว่าจะซื้อหก สี่แปด เออก็เออว่าจะซื้อเก้าสี่แปดนี่หกสี่แปดกันเลยเอาไปก่อนยังว่ามัน ดีเนาะถ้ามันส่งจังน้อยกันนี่หรอก
อู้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 
ผักทุกอย่างมาจากในสวน ผักที่เห็นทุกอย่างมาจากในสวนนะครับ เอาเยอะ นี่ก็แม่น บ่แม่นแต่บะอื้อ
เต็มจานเลยค่ะ โอ้เสียงก็แหก ปาด อันนี้กับมวนไส้มวนไส้ ผักชีนะจ๊ะผักชีอยู่นี่จ้ะ โอ้ย สนุกกินแล้วจ้ะ
โจรเสื้อไผ่ปล่อยอีอุ๋งอิงขึ้นนี่จน เงาะที่ให้
ก็ไผ่หยังหรอ
กับเมีย อืมถ้าอืมไอ้อุ๋งอิงไปซื้อท่องมาไว้
อืม
หมอแต่งคนขึ้นเล็กเรียนละครยัง ว่าหน้าตาขึ้นแข็งเลย
อืม ว่า
เจ้าเป็น ว่าวิญญาณให้ผม
อืม
ยากมากยังขนาด
ว่าแม่นบ่
ว่าผมนี่ขอ
เอาคนใหญ่บ่
อืม
ว่าไป
มึงว่าปล่อยยุงหญิง
อืม
โจรว่าแบบหน้าตาเครียดๆถึงเนี่ย
อืม
ว่าผมนี่ขอกินน้ำลูกเจ้าเตี๋ย
อืม
เจ้าคือไปหาบ่อยผมจังที่มันเว่าโอ้พิตาตกใจอีเดีย
อืม
ต้องก็บอกว่าน่ะ
บ้านนั้นจังไดดิ
บันจุดท้ายสรุป ผมก็บ่ได้เว้าผมบ่ได้เว้าบ่เว้าจังไหนมันมีคลิปอยู่อ่ะเจ้าว่าผมว่าผมนี่ขอกินน้ำลูก
อ่า
สาวเจ้า ตอนนี้ก็อึกอักอึกอักผมบ่ได้เว้าผมนั่นแท้ผมบ่ได้เว้า
อืม
ปฏิเสธได้เหรอ บัดนั้นก็เอ้า ผู้หญิงเอาคลิปเสียงมาเปิด
อืม
มัน มันจกออกมายกออกมามันกองท่องซะเสร็จแล้ว
อ่า
โอ้ยแม่ แม่ก็พอมันสิให้เขา
เออ
มันตกใจบัดบักโจก็มาหัวเจ้าบัดนี้
เออ
โอ้ เรียนกันคักปานนี้ก็มี
อืม
นี่ฮะ ผลงานของลูก
อืม
สาวเจ้า
อืม
ซื้อเข้ามาให้พ่อให้แม่
อุ้งหญิงบอกมาซื้อมาให้เอง
อืม
อืม
โตกับหัวมัน ปูปูปูเบิ่งแม่หน่อย
ดูคลิปเมื่อวาน
เบิ่งแม่หน่อยก็สิให้เบิ่งลูกพ่อก็สิให้
อุ้งหญิงมันเดินไป มันเดินไป เซเว่น มันไปเห็นคนคนหนึ่ง ไอ้บ้านะคือคนบ้าคือคนบ่เต็มนะ เก็บขยะนะ มันเห็นมาเต้หน่อยนะ มันเห็นมาเต้หน่อยมันเห็นคนนี้นานแล้ว มันก็เลยไปซื้อของในเซเว่นอ่ะเอาเดินไปให้นะ เอาเงินให้พร้อมเอาเอาน้ำปังให้พร้อม ไอ้นี่ก็ <laughs> เฮ้อ ไอ้นี่ก็หัวเราะนะทีนี้ก็มองยิ้ม เอาเอานำไปให้เขานะถ่ายคลิปคอนเทนต์นะ คน เป็นคักเลยทีนี้
แบบคน แต่งหาคอนเทนต์แบบ
อืม
แปลกๆมันก็น่าสนเนี่ย
โอ้ยคนมันติดตามเห็นชอบ
อืม
มันบ่จำเจอยู่กับที่อ่ะ
มันบ่ซีเรียส เรื่องบักนุ่มโจมเห็นมันคือเนี่ย ว่า ไปสุดท้ายสรุปแล้ว
อืม
น้ำตาพ่อกับแม่ นุ่มโจกับหัวเนี่ยกลับกัน
เออ
เฮ็ดไปมันคือปลอมใจแบบ
อืม
ช่วงอยู่วังช่วงมันมาหัวเรือนี่
เออ เด้งขึ้นมาเนี่ย
อืม
หมูหญิงนี่แหละ แต่ป๋าได้ดูทีนึงต่อไปมันเด้งขึ้นมาให้ป๋าเห็นเอง แต่เคยเปิดดู
โอ้หลาย
แต่เคยเปิดดูคลิปมันอ่ะ
เบิ่งแต่คลิปเป็นตาสนใจ
เรียบร้อยครับ
ยังไงคะของหวานตบท้ายกล้วยบวชชี
เรียบร้อย หวาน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 
เหลือแต่ถ้วยนะคะ
หวานเอียงนี่มันคือเป็นอย่างงี้
ลุยงานต่อนะคะ
<laughs>
มีแรงแล้วใช่ไหมคะ
ลุย งานรัดคิวครับวันนี้ วันนี้ป้าปาบอกรัดคิวให้หน่อย จัดไป ตอนแรกว่าจะทำประตูนะครับพอดีว่าเห็นฝนมันรั่วมันอะไร ฝนมันตกบ่อยก็จะหาที่วางปุ๋ย
ที่ภาษามันอุปกรณ์หลายอย่างที่ <coughs> ที่หา หยิบออกจากบ้านที่พยายามพยายออกมาข้างนอก ก็เลยหาเนื้อที่หมองมันมีทิศ ตู้เฮาตัวนี้มันก็สิได้ออกมาเนี่ย
ไม่ปะ
ตู้ตัวนั้น
ตู้ไหนปะ
ตัวตั้งอยู่ข้างฝาข้างนอก ตัวใหญ่อันนี้เด้อเออมันนี่มันสิได้เก็บเมียนเป็นพวก
อ๋อตัวเก่าป่ะ อ๋อได้ได้ได้ ได้เอามาตั้งนี่หมดแหละ
พวกค้อนพวกที่พวกหยังที่ว่าใส่ใส่ปัจจุบันแต่ละมือนี่เดี๋ยวมาลำเลียงมานี่เลยนะ
แม่นเอามา อ่ะ ตรง ตรงนั้นบ่บ่ลาดปูนเนี่ยน่ะหินที่เหลือน่ะผมจะมาลาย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 หินน่ะเอาลายลายหินพอบ่ต้องเทปูน แม่นบ่เอาเป็นหินคุกน่ะ
เพราะว่ามันเป็นสั้นอยู่แล้ว
แม่น
บัดนี้เฮาลองสั้นขึ้นอีกบัดนี้มีแต่สิได้ เก็บเป็นพวกกุญกงกุญแจตัวสำคัญเบอร์ใดเบอร์ใดที่
แม่น
ได้ใส่อยู่เรื่อย
นี่แหละให้มันอยู่นี่แหละห้องเครื่องมือปากอ่ะ
ค้อน เลื่อยนี่หยังซั่นนี่บัด
อันนี้เรื่อยก็ที่ทำไอ้ <laughs> ไปไปอิ่มแล้วอิ่มแล้วทำงานต่อโอ้เจ็บตัวโอ้ตบท้ายเลยอีกจะหน่อยก่อน <laughs>
หืม
ตบท้ายอีกหน่อยฮะอ่ะ
กินมันหมด
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง งอแงงอแงอยู่เนี่ยอย่าบนตื่นลุกจักเทียอ่ะ อ่ะต่อต่อต่อเลย โอ้อิ่มแล้ว
ลูกซี่อย่างยากป่ะโอ้ no เว้ยเห็นว่าก็ได้
ร้านจะแทะร้านจะแทะไปไป ไปนะ เรื่องของงามที่เราบ้านเฮา
เป็นหลักงามตัวเนาะ
โอ้ยมากระเสาอีกเหรอ ไหนไหนก็ไหนไหนเสาปูนลง ว่าพัดที่ว่า
เสา
แผนไหนครับ
เสากี่เมตรพ่อ
เอาสามเมตรครับแล้วก็สองเมตรห้าสิบสองต้น สามเมตรสองต้น แผนสามครับนี่แผนสาม อันนี้แผนป้าป๋าครับมาเมื่อเช้านี้ครับเนี่ย
ยกเสาค่ะทีนี้ <laughs> ยกเสาห้องเก็บของ
แผนเร่งรัดนี่
แผนเร่งรัดครับปัจจุบันทันด่วนเนี่ย
แผน
สิบสี่ฟุตพอเอาขับเจ้าของงาน สองเมตรห้าสิบ ปลาลงลงกลางกันหมด กลางกลางหลุมเลย กลางกลางหลุมเลย ปลาตั้งกลางหลุมเลย
เที่ยวไปก่อน
เจ้าปูนี่เป็นแบบ เอาปูนี่เป็นแบบ
เป็นแบบที่ไหน
คือคือให้มันเอียงหนาไปไปไปแนวแนวเดียวกับปูน ปลาชนปูนเลย สามเมตรห้าสิบอยู่นี่นะ นี่ก็เลยมานี่ตัวพอดีละ นี่ต้นมาตัว
มันไปแต่ปุ่นเฮายื่นไปบ่หลายปานใดก็ได้
สามเมตรสี่สิบปลาชนตัวต้นไหน สามเมตรสี่สิบ ปลาชนหนึ่งสามเมตรสี่สิบ อัน อืม
โครงโครงการใครจะสำเร็จก่อนกัน
แม่แม่ไม่ทันพอแล้ว
เจ้านี่แล้วไปรับงานเจ้านั่นไว้ รับถึง สองงานสามงานในเวลาเดียวกันบัด
โอ้
มาเฮ็ดนี่สองสามสี่ห้ามื้ออ่าไปแบ่งไปเฮ็ดพุ่นแล้วอีกแล้ว
โอ้ ป้ารับงานนี่มาอะไรเนี่ยเมื่อคืนนี่วะเมื่อเช้านี่
มื้อเช้านี้มันยางมามาคิดเบิ่งได้โอ้เช้านี้
โอ้ แม่
เช้านี้ต้องเคลียร์นี่วะ
ป้า
มาเบิ่งแล้ว วันเวลามันบ่ท่าผู้ใดมันอยู่นอกสถานที่เบิ่งที่ของหลายๆตามนี่มันห่วย มัน ได้สบายเลย
เดี๋ยวบอกปวดตา
อืม
ลึกเท่าไหร่นะพ่อ
ห้าสิบเซน เดี๋ยวเอาเสามาตั้งแล้วเรา
<laughs> มีอาการหอบ
มาเอาแบบครับ
หอบแฮบแฮบ
อันนี้แปลว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยของแท้
คนหอบนะครับ
นี่บอกบอกว่าเหนื่อยของแท้ครับ เหนื่อยแท้ๆนะ
แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่มื้อนี้
อันนี้เรียกว่า โอ้ยว่า ไม่ค่อยจะไปเห็นเลขอยู่นี่
จะทำเลขก่อน
และ ขอตัวแป๊บหนึ่ง ไปทำหวยก่อนนะเดี๋ยวมาลุยต่อ ช่วงบ่ายๆแดดร่มลมตกวันนี้ตอนนั้นมันขุดยากเดี๋ยวทำหวยเสร็จมาลุยต่อแล้วเจอกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูว่า จะทำยังไงต่อไปในคลิปที่สอง มาดูกัน ตอนนี้ขอหอบก่อน เหนื่อย โอเคไปทำหวย
ลุยงานหวยต่อนะคะ